พอดี ตะวานะครับ ของนครสวรรค์เปิดมาศึกษาดูงานปีนี้ ก็กำหนดการก็ประมาณสัก9 โมง9 โมงเศษ ปรากฏว่าเปิดพักโรงแรมที่เชียงรายเปิดมาเจ้า ประมาณ8 โมง8 โมงครึ่งมาถึงละนี่นะ วันนี้นะครับเนาะก็เก่งว่าท่านจะมาเร็ว เปิดหันตะวันมาขวายเนาะคณะศึกษาดูงานเปิดมา8 โมง8 โมงน้อยๆนะครับเนาะ วันนี้ก็เลยมาเจ้าน้อยดีกว่า <laughs> มาถึงเรียบร้อยปุ๊บ อยู่ไหนละ อยู่แม่ใจอยู่ <laughs> ก็บอกเป็นอย่างนั้นเพราะในเรื่องการศึกษาดูงานบางทีบริบทมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเนาะเพราะฉะนั้น ก็เลยมีกิจกรรมมาอย่างก็เอามาก่อนนะครับเนาะจริงๆแล้วนะครับโรงเรียนผู้สูงอายุบ้านดูเนี่ย จะเรียนทุกวันศุกร์นะครับทุกวันศุกร์ก็จะมาที่เนี้ยประมาณเกือบ200 คน แต่ต่อวันออกมาวันนี้ก็เลยมาต้อนรับท่านน้อยนิดนึงเพราะบางคนก็อาจจะติดภารกิจนะครับเนาะปกตินี่ก็จะเต็มพื้นที่นะครับ ก็เลยเป็นนักเรียนผู้สูงอายุที่เยอะนะครับเรียนทุกวันศุกร์ของทุกศุกร์นะครับเนาะนะฮะ ตอนนี้ก็ 11 โมงเศษๆนะครับเนาะ นะฮะก็คงจะได้นั่งพัก หายเหนื่อยหายอย่างกันแล้วครับเนาะเพราะว่าอุตรดิตถ์ก็ บ้านปีเมืองนอกกันนะครับก็อยู่ในโซนเขตภาคเหนือเหมือนกันนะครับเนาะ นะฮะติดจะแปะมานิดนึงนะครับเนาะนะฮะเพื่อบ่ให้เสียเวลานะครับอันดับแรกเดี๋ยวจะขอเชิญนะครับท่านอาจารย์สุรวุฒิวนาพรนะครับผอ.โรงเรียนผู้สูงอายุนะครับได้กล่าวต้อนรับคณะศึกษาดูงานนะครับอีก2แห่งครับผมเรียนเชิญครับ
ครับสวัสดีครับชาวอุตรดิตถ์ทุกท่านครับ โดยมีนายก คุณลลิตา จันทุ้มเป็นหัวหน้าทีมนำมา ตามด้วย เลขาคือคุณจุฑารัตน์ ชุ่มสุวรรณ แล้วก็แถมด้วยผอ. รสสุคนนาคน้อยนะครับก็ต้อง <laughs> อันนี้ เอาไว้ต้อนรับ ทีมหัวหน้าก่อนเนาะแล้วก็พวกอะไรครับ พวกผู้สูงอายุด้วยนะครับ ตอนนี้ก็คือ ทางวัดดูนี่นะครับก็เล่าให้ฟังนิดหนึ่ง เดิมทีเดียวก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะ แต่ทำไมถึงยิ่งใหญ่ นู่นนะครับคนที่ใส่เสื้อนู่นนะครับ สีเขียวๆเนี่ยนะครับ ท่านเป็นไผ ท่านเป็นไผ ท่านเป็นนายกนะนายกเนี่ยของตำบลบ้านดู ครับแล้วที่เนี่ยเดิมไม่ใช่อย่างนี้นะครับ มันเป็นเวทีมวยล้าง แล้วเนี่ยพอนายกเนี่ยครับเปิ้ลก็ไปไงครับ เปิ้ลก็ให้งบประมาณมาสร้างไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยแล้วจากต่อไปก็ยังมีงบประมาณสร้างอีก นะครับ รวมทั้งเสื้อตัวนี้นะ เสื้อตัวนี้เป็นไงครับนายก
เวลาก็ลงเลยมาเร็วนะครับเนาะเป็นยังครับเนาะหิวข้าวหรือยังครับ ยังเนาะเพราะว่าเดินทางอยู่นะครับเนาะอาจจะ เลยไปนิดนึงนะครับเนาะครับลำดับต่อไปนะครับจะขอแนะนำนะครับคณะบริหารของเทศบาลตำบลดูครับวันนี้มาร่วมต้อนรับท่านจำนวนหนึ่งท่านท่านนายกพัฒนพงษ์โพเกตนะครับนายกเทศมนตรีตำบลบ้านดูครับ
สวัสดีครับ
ครับเรียนเชิญท่านนายกพบปะกับนักเรียนทางการเลยครับผม
ครับ ก็ต้องขอ ขอบคุณนะครับท่านนายก อุตรดิตถ์นะครับเพราะว่าอย่างอื่นคนอู้กันหมดแล้ว พ่อผมก็สูงวัยแล้วครับพยายามกึด ประทับใจหลายอย่างครับโดยเฉพาะท่านเรื่อง มาตีตั้งนี้ บางมีใครได้ยินครับอู้กันนี่นะ คนได้ยินกับหมู่เฮา ก็ ตอนแรกผมก็จะ เล่าให้ฟังว่าเป็นจะไร มันต้องเล่าครับเพราะว่า บ้านเปิดของคนเมืองเหมือนกันวะเนี่ยนา แล้วก็ ภูหอ นะครับ มีรายได้ปีหนึ่งประมาณ80 ล้านนะครับ คนรวยหมดเนาะ บ้านเปิดนะครับ แล้วพอดี วันนี้เปิดลืมเอาอย่างเอา หลงลับแลมาวะ ลืม ก็มาเป็นอย่างครับ ที่ท่านมาสาย ผมนี่ก็เปิดมาเป็น10 คณะผมจะมารอคณะนี้คณะเดียว เพราะ เดี๋ยวจะมีการลงทะเบียนสันนิบาตแห่งภาคเหนือนะครับ จะมีคนมาที่บ้านดูเนี่ยประมาณ 3,000 กว่าคนครับตอนบ่ายต้องทำรอไว้ก่อน พูดถึงน้ำหนักสบายผ่าน ก็ ขอต้อนรับท่านนายกแล้วก็ท่านเลขา ได้ยินว่าผอ.ของมานะครับทุกท่านแล้วกัน แล้วก็พี่น้อง เทศบาลเรา เทศบาลมากั้งละ พี่น้องผู้สูงวัยนะครับทุกท่าน ผมสังเกตแล้วว่าที่ ของเรานี่นะครับต้อนรับแทบทุกวันครับ อาทิตย์ อาทิตย์นี้ก็หลายวันแล้ว เปิ้นจะลุกสุราษฎร์มาผมก็ยังงงว่าเนี่ยจะได้มาถ้าขึ้นเครื่องบินนี่ปัจจัยครับผู้สูงอายุนี่เป็นประหยัด คือนั่งรถทัวร์ น่องมันจะได้ปองปอง สุราษฎร์มานี่ไก่ อุตรดิตถ์มานี่ประมาณ ถ้าย่ำเต็มที่ก็4 ชั่วโมง ถ้าไปก็เลอะเตยพักกระป๋อนไป แวะเขาพึงนี่ครับ มาขึ้นดอย แม่งก็ครับ ความจริงคุณยายคนนี้ทรงผมมาได้ ใจแก เต็มร้อย เกินร้อย ผมนี่เสียงแหบเนี่ยคือผมทำงานก็เครื่องจักรจะเข้าอายุ60แล้วนะจะได้กินเงินเดือนแล้ว
สุพรรณบุรี
ก็ จะต้อง
โรงแรมใหญ่นะ
ตะเบงเสียงนะครับ เตรียมมือยังที่เป็นไรครับน้องนะ คือเติมหาเมีย ไม่หรอกครับเอามือยังนะ ผมจะสังเกตตรงนี้เพราะว่าหมูเนี่ยผมกำลังส่งไป บุรีรัมย์ไปหาเนวิน ยังได้มารายงานเตือน
โดยกิจกรรม
แล้วเดี๋ยว
มันไม่ได้
เดือนกุมภาพันธ์ที่จะส่งไปที่เมืองกาญ
เช้าเนี่ยเป็นของ
กาญจนบุรีขนาด
ท่าน
ประมาณ2 ลำรถนะครับ แล้วสิ้นปีเนี่ยประมาณธันวาจะส่งไป4 ลำรถ แวะอุตรดิตถ์มันหน่วยกว่า ก็หอมแดงหอมขาวออกพอดี
8 โมงถึงเที่ยง
เนี่ยเป็นอุ้มเหมือนเขาหนักแม่
เขามี
มีล้าวน้อยก็ มาเล่นไหนเลย
ท่านสุขุม
จะไปแวะหา
สุขุม
ก็คงเป็นการต้อนรับของเขาแบบ
ราคา
กันเองนะครับ
แบรนด์สูง
เพราะว่า
3 ชั่วโมง
การที่ท่านมา
ของผม
สายเนี่ย พวกผมนะทีมงานของ โรงเรียนศูนย์เรียนรู้มันเปิดเรื่องอภัยหมดเพราะเปิดจะได้รู้ขวาย ผมก็มารอนี่ตรงเวลาครับ8 โมงเกินมารอ จนเขาโทรมา3 รอบแล้วพอมีรถปิ๊กเดี๋ยวจะปิ๊กกับรถบัสเนี่ย เดี๋ยวป้าเอาไปล่างตี ล่างน้ำปูนน้ำแร่ จริงๆก็มีที่เกี่ยวเยอะแยะครับ ถ้ามาจะนอนที่นี่ก็ได้ สาดเขาตรงนี้หมอนก็มี ต้มไข่กิน ก็เป็นการกู้นะครับเป็นการพบปะกัน ถ้าจะผู้วิชาการมันต้องใจ มีไผ่เครียดครับ เดินทางมา 45 คน
ขอบคุณท่านนายกพัฒนพงศ์โพเกตเนาะท่านเป็นนายกอารมณ์ดีนะครับเนาะก็อู้จากับเขาคือ สนุกสนานบ่เครียดบ่อย่างนะครับเนาะนะฮะเป็นกันเองนะครับเนาะนะจริงๆแล้วท่านนายกก็พูดถูกครับ ประกาศว่า วิโรจน์คณะประจมากี่โมงนี่นะ หันขึ้นเชียงใหม่วัดตะวาเนาะ กำหนดการ9 โมงไป8 โมงครึ่งมาถึงมาแล้วนายกมาเจ้านะครับประมาณเกือบ8 โมงไป9 โมงเลยนายกมานั่งรออย่างคนเดียว <laughs> นะครับเนาะนายกเป็นว่านะครับ <laughs> นะฮะ ก็เป็นอย่างครับต่อไปครับเดี๋ยวขอแนะนำคณะบริหารของโรงเรียนผู้สูงอายุก่อนนะครับเนาะ นะครับท่านแรกครับท่านที่ปรึกษาครับท่านนายกพัฒนพงศ์โพเกนะครับที่ปรึกษาโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับ
เอากลับเถอะ
<laughs> ต่อไปครับอาจารย์สุรวราพรครับผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับเชิญทางการครับ ต่อไปครับท่านอาจารย์ศรีทุนมณีครับรองผอฝ่ายบริหารงานทั่วไปครับ ต่อไปครับท่านภูเก็ตวิโรจน์นะครับรองผอนะครับฝ่ายบริหารงานทั่วไปครับเรียนเชิญครับ ต่อไปครับท่านอาจารย์อุทัยที่ภารกิจครับเนาะ อัมพรเตชะตนที่ภารกิจครับอาจารย์ฟ้องชนะทิพย์ครับผู้ช่วยนายทะเบียน อารีวรรณคำครับผู้ช่วยนายทะเบียนจาวิทยาศรีจันทร์ครับประชาสัมพันธ์ท่านพิชัย sopharattanakun นะครับช่วยประชาสัมพันธ์ ดอกชัยมโนหารครับกรรมการจันสุรินทร์ทองคำนะครับกรรมการประยุทธ์ดอนลาวกรรมการเรียนเชิญครับ ปศรีรัตนพสุนะครับกรรมการท่านธนโชติพุทธคำกรรมการประจบวงใจนะครับกรรมการ ธนทรัพย์ลั่นแปลกรรมการแล้วก็ทองรอแดงบุญจันทร์นะครับประธานนักเรียนนะครับเรียนเชิญครับ อันนี้เป็นรูปแบบในนามของคณะกรรมการนะครับที่บริหารงานเกี่ยวกับกิจการของโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับเนาะนะฮะจำนวน 22 ท่านนะครับเป็นผู้ขับเคลื่อนนะครับเนาะนะฮะเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวอาจจะมีการแลกเปลี่ยนสอบถามนะครับทุกท่านนะครับ ครับตรงกลางเลยครับผม ต่อไปครับท่านจุฑารัตน์ชุมสุวรรณนะครับเลขานุการท่านนายกแล้วก็อีกท่านนะครับท่านรสุพลนาคน้อยครับผอ.กองสวัสดิการครับเรียนเชิญท่านการครับแล้วก็เรียนเชิญท่านนายกพบปะครับ นักเรียนสูงอายุทั้งสองแห่งครับผมเรียนเชิญครับผม
ค่ะก็ขอสวัสดี ท่าน ค่ะ ค่ะขอสวัสดีท่านนายกพัฒน์พงษ์โพเกตนายก ตำบลบ้านดูค่ะแล้วก็ท่านรองนายกแล้วก็คณะผู้บริหารแล้วก็ผู้อำนวยการโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลบ้านดูแล้วก็พ่อแม่ที่น่ารักทุกคนค่ะแล้วก็ทางชัยจุมพลเฮาเนี่ยนะคะเพราะว่า ดีใจค่ะเห็น พ่อแม่พี่น้องมายืนต้อน หน้าตา งามขนาดค่ะสดใส กับทางอบต.ชัยชุมพลก็ขอขอบคุณมากๆค่ะที่ว่า มารอหับตั้งแต่เจ้าเนาะค่ะแล้วก็ทางท่านนายกด้วยเดี๋ยวเปิ้นจะคืออดเข้าหน่อยนึง จะไปค่ะเพราะว่าปกติเปิ้นกับบ่ใครอยากว่างมาพอดีฮู้ว่า ทางลับแลเฮามาเปิ้นก็อยากจะมาปะเปิ้นว่าอยากมาปะคนงามว่า
แข่งนายกเหรอ
ค่ะก็ ทางอบต.ชัยชุมพลก็อยากจะมาศึกษาดูงานเนาะค่ะอยากจะดูต้นแบบที่ว่าการ เรียนรู้ของอบต.ของผู้สูงอายุของตำบลบ้านดูเพื่อที่จะเอาไป ปรับเปลี่ยนเรียนรู้ทางชัยชุมพลทางลับแลเฮาถ้ามีอย่างสิ่งดีๆก็จะขอนำไปพัฒนาไปทำอยู่ศูนย์ตำบลชัยชุมพลของเฮาค่ะแล้วก็ ถ้าว่าทางตั้งเหนือนะคะผ่านไปทางอุตรดิตถ์ก็ขอยินดีต้อนรับโทรหาได้ค่ะเดี๋ยวเบอร์โทรแลกกันไว้ก็ได้ค่ะก็ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับขอบคุณท่านนายก คณะผู้บริหารนะครับ ทุกวันพฤหัสอ๋อของเราทุกวันศุกร์นะครับเนาะ ของปีนี้จะเรียน2 ปีนะครับเนาะเป็นการจบหลักสูตร ของกระปุ้น มีจบหรอครับมีอยู่เหมือนกันเนาะนะของกระดูนี่2 ปีจบนะครับ ซึ่งที่ผ่านมารุ่นแรกก็จำนวนประมาณ300
กำลังหาอยู่ดิ
กว่าคนนะครับเนาะ รุ่น2ก็200 ปลายนะครับรุ่น3อันนี้เป็นรุ่นที่4แล้วนะครับเนาะอาจจะให้เยอะกว่านี้ครับเสียงปรบมือให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรีทองคำครับ อันนี้ก็เป็นอาจารย์ผมที่สอนในมอราชภัฏ และท่านอาจารย์สุรวุฒิแถมพ้นนะครับที่สอนผมมานะครับมา จบมาแล้วบรรยากาศเป็นมาป้ากันนะครับเนาะ ตั้งแต่ปี3940เราพูดละเมินกันนะครับเนาะครับในช่วงนี้นะครับเราคงได้เวลาก็เตียงเซฟบางท่านก็อาจจะหิวข้าวนะครับเดี๋ยวจะเรียนเชิญท่านนายกเราพบเกียรตินะครับท่านรองวทียอดบุตรนะครับ ได้มอบของที่ระลึกให้กับทางอบต.ชัยชุมพลก่อนนะครับเนาะ อ่ะสาวงามเอาไปดี
อ่ะน้ำพล
น้องเมย์ดีพร รางวัลเชิญรางวัลเชิญ
เชิญรางวัล
หมอพัดสาว4-5 ท่านเอาศิลามณีนะครับ คณะศิลามณีครับ ครับเชิญท่านนายกนะครับของชัยชุมพลนะครับเนาะ
มอบของที่ระลึก กับทางอบต.ชัยชุมพลก่อนนะครับแล้วก็ทางนายก เทศบาลบ้านดูแล้วก็ท่านรองนายก
ครับเป็นอนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายมหาราชนะครับเนาะ
วาทีนะครับ
นะครับ ถ้าว่าอุตรดิตถ์นี่ก็เป็นพญาพิชัยนะครับเนาะ สู้รบจนดาบหักนะครับ โด่งดัง ครับต่อไปเป็นของที่ระลึกจากอบต.ชัยชุมพลนะครับมอบให้กับโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับรับมอบโดยท่านนายกและท่านรองนะครับ
ได้อันใหญ่แขวนน้อยลง
เป็น
ผ้าซิ่นลับแลนะครับพี่น้องอุตรดิตถ์ ก็นึกว่าเอาเล็กน้ำพี้มาหื้อมใจนะครับ <laughs> นึกว่าเล็กน้ำพี้มาหื้อมใจล่ะ
ครับขอบคุณท่าน นะครับ ต่อไปเป็นการถ่ายรูปหมู่นะครับ ต่อไป หนึ่ง สอง สาม ท่านแรกครับ มินิฮาร์ท ฟังอาจารย์สุรินทร์ได้ดีอย่างเดียวอะ ท่านที่สองเยี่ยม ยกหัวแม่มือขึ้นมา สุดท้ายเฮ้ ยกแขนขึ้น เย้ ประสบผลสำเร็จในการศึกษานะครับ ขอบคุณนะครับผม
ครับ ตอนนี้นายกนะครับเนาะ รองนายก และก็นายกอัน อุตรดิตถ์นะครับเนาะ ก็อัน อบต. แถวอันลับแลก็จะได้ส่งคณะกลับ มาศึกษาดูงานที่เจียงฮายวันนี้นะครับ ก็คงจะได้เดินทางกลับกันแล้ววันนี้ เหนื่อยมา 2 วันแล้วครับ ตะวากันเหนื่อยเนาะ เนาะ ท่านรองครับ
ไปหลงเนาะ หลงลับแล
บ่ได้หลงสักกำนะ ก็ว่าจะไปหลงลับแลน่ะ
หลงลับแลแล้วกลับไม่ได้อะเนาะ
<laughs> มาเดี๋ยวนี้จิมีอย่างละบ่ ถ้าหลงละ GPS มี
นายกรักแล ใจลับแล รักแล
บ่ใจ้เมืองลับแลนะ นายกลับแลนะ
รักแล นายกรักแล รักแล นายกรักแล
นายกรักแลว่ะ
นายกรักแล
อย่างเนาะ
มีโอกาสก็ผ่านไปก็โทรหานะคะ
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอให้เดินทางปลอดภัยจ้า
เออ ยังอุ้มมันมานะป้าแน่
เอาคนนี้ไม่เต้าอ่ะ คนบอกคนนี้ไม่เต้าแล้ว
ครับ ได้ส่งอันท่านกลับกันนะครับ วันนี้นะ เดินทางนะครับ
นี่คนสวย
มายาย เอายายตัวยาย
คนสวย คนสวย
แม่มานี่แม่ ยาย แม่ แม่
เป็นแม่เหรอ อ๋อ เป็นแม่ครูเนาะ ใจถึงก็อย่างมาแล้ว
ครับ คลิปนี้เป็นคลิปจะปิดคลิปนี้นะครับ ในช่องของดีเจคำแลนนะครับ ของศูนย์การเรียนรู้ผู้สูงอายุตำบลบ้านดู่นะครับ ขอปิดคลิปนี้โดยภาพงามๆนะครับ ชุดนี้ก่อนจากพี่น้องทางอันจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ จะจากลากันไปนะครับเนาะ ปีหน้าฟ้าใหม่มากันใหม่ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ปะกันใหม่เนาะ <laughs> ครับ ในส่วนของรถขึ้นลาหมดแล้วครับ มันก็อยากกินข้าวกินน้ำกินตานะครับ ตอนนี้ทางนักเรียนโรงเรียนสูงก็ยังบ่ได้ปิ๊กบ้านกันเดียวครับเนาะ ปะกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ในช่องของดีเจคำแลนนะครับ ปะกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขออีกก่อนนะครับ บ๊ายบาย